ด่วน นัด 1 ธ.ค. แต่งไปรเวทไปเรียน เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ภาคีนักเรียน KKC ได้โพสต์เฟซบุ๊กเชิญชวนนักเรียนไทยให้ใส่ชุดไปรเวทไปเรียนในช่วงวันเปิดเทอมนี้ โดยระบุว่านักเรียนทุกคนจงอย่ากลัวที่จะตั้งคำถามกับการมีอยู่ของเครื่องแบบนักเรียน เราขอเชิญชวนให้พี่น้องนักเรียนใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียน เพื่อเป็นการตั้งคำถามว่าชุดนักเรียนนั้นสำคัญจริงหรือ หากใส่ชุดไปรเวทไปครูจะไม่ให้เข้าเรียนเพียงเพราะเราไม่ได้ใส่เครื่องแบบ สุดท้ายแล้วเราไปเรียนเพื่ออะไรกัน หากสิ่งที่ครูและผู้ใหญ่ให้ความสนใจมากกว่าการเรียน คือเครื่องแบบนักเรียน หากนักเรียนไม่มีเงินมากพอจะซื้อชุดนักเรียน เท่ากับไม่มีสิทธิ์เข้าเรียนหรอ หากใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียนจะเพิ่มความเหลื่อมล้ำจริงหรือไม่ เรามาทดลองกัน ถ้าปล่อยให้ 10 คนใส่ชุดไปรเวท 10 คนนั้นอาจถูกทำโทษ แต่หากนักเรียนทั้งโรงเรียนใส่ชุดไปรเวท ทุกคนลองคิดภาพว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง 1 ธันวาคม ร่วมกันแต่งชุดไปรเวทไปโรงเรียน โตแล้วใส่อะไรก็ได้ ด้านนายอัมพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กพฐ.กล่าวว่า เข้าใจว่าเป็นการเชิญชวนของนักเรียน ซึ่งถือเป็นสิทธิ และคงไม่ถึงขั้นไม่ให้เด็กเข้าไปนั่งเรียน แต่ก็ต้องพิจารณาด้วยว่าการไม่แต่งเครื่องแบบนักเรียนไปโรงเรียน จะผิดระเบียบของโรงเรียนหรือไม่ เพราะแต่ละแห่งก็มีกฎหมายที่ต้องปฏิบัติตามอยู่ ทั้งนี้ในสังคมคงไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ทุกอย่าง แต่ก็จำเป็นต้องมีกติกา เพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุข การแต่งชุดนักเรียนอาจไม่มีผลกระทบกับการเรียนโดยตรง แต่ก็มีส่งผลดีในทางอ้อม อาทิ เป็นการรักษาอัตลักษณ์ของโรงเรียนแต่ละแห่ง เวลาออกไปข้างนอกคนก็จะรู้ว่าอยู่โรงเรียนใด หากได้รับอันตรายหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็จะได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ขณะเดียวกันยังช่วยลดความเหลื่อมล้ำ หากแต่งไปรเวทอาจจะเกิดการแข่งขันเรื่องแฟชั่นการแต่งกาย ขณะที่ผู้ปกครองแต่ละคนมีฐานะที่ไม่เท่ากัน นายอัมพรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtopic